วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูคลิปที่กำลังเป็นที่พูดถึงนะคะ มีคนลาวคนหนึ่งค่ะ เรียกตัวเองว่าอาจารย์ บอกว่าสินค้าที่ขายในสปป.ลาวเนี่ย คนลาวคิดว่าของไทยดี แต่จริงๆนั้นไม่ใช่เลย โดยในคลิปหน้าเขาบอกว่าเป็นอะไรไม่รู้ คนลาวเราเนี่ยชอบเข้าใจผิดว่าสินค้าจีนกับสินค้าเวียดนามเนี่ยไม่ค่อยดี ส่วนใหญ่นะเป็นของปลอม ส่วนสินค้าไทยเป็นของแท้ แล้วก็บอกนะคะว่าตอนนี้อาจารย์จะมาเบิกเนตรให้ทุกๆคนเนี่ยตาสว่าง มาดูระหว่างสินค้าจีนกับสินค้าเวียดนามที่ขายอยู่ในสปป.ลาว แล้วก็มาพูดถึงสินค้าไทยกันนะ คือเป็นแบบนี้นะ เวลาจีนผลิตสินค้าเนี่ย แล้วก็เอาไปขายประเทศอื่น เขาจะกำหนดว่าเศรษฐกิจประเทศนั้นเนี่ยเป็นแบบไหน แล้วก็จะกำหนดความสำคัญด้วย ว่าผู้บริโภคเนี่ยเป็นแบบไหน อันนี้คือจีนเขาตีเกรดไปแล้วว่าลาวเนี่ยเป็นประเทศด้อยพัฒนา ก็คือแบบว่าคนลาวเนี่ยหรือว่าประชาชนลาวมีความสามารถในการซื้อต่ำ ซื้อได้เฉพาะสินค้าราคาถูก ซึ่งนั่นแหละสินค้าราคาถูก ซึ่งนั่นหมายความว่าจะต้องเป็นสินค้าที่มีเกรดต่ำ เพราะว่าเป็นพวกแบบสินค้าตกเกรด เพราะว่าที่จีนเนี่ยประเทศของเขาเจริญแล้วประเทศของเขามีความสามารถแล้วก็ขยายตัวจนสามารถจะผลิตสินค้าแบบไหนก็ได้ ถ้าเกิดว่าพูดถึงสินค้าราคาถูกแล้วก็สินค้าเกรดต่ำ ก็คือสินค้าที่พูดง่ายๆ คือมาขายอยู่ในสปป.ลาวนี่แหละ และเขาก็พูดต่อนะคะว่าสังเกตง่ายๆเลย ถ้าเกิดใครยังไม่เข้าใจภาพที่ชัดเจนเนี่ย ให้สังเกตว่าถ้าเกิดใครเคยไปจีนนะ ลองนั่งรถไปเที่ยวจีนดูแล้วก็ไปดูราคาเปรียบเทียบราคาสินค้าที่ขายอยู่ในจีนกับที่ขายอยู่ในสปป.ลาว สินค้าจีนที่แบบราคาถูกๆที่ขายอยู่ตามข้างตลาดที่เป็นแบบขายตามพวกรถเข็น คือจะมีทุกอย่างเลยที่เวลาคนลาวไปช้อปปิ้งในห้างจีนเนี่ยก็จะมีของแบบนั้นแหละ แต่ว่าถ้าเกิดลองไปดูที่เมืองจีนนะ ที่ประเทศเขาน่ะไม่มีหรอกหายากเลยนะ เพราะว่าเป็นสินค้าที่ประเทศจีนเนี่ยเขาไม่ใช้กัน แต่ว่ามาอยู่ในสปป.ลาวนี่แหละ เพราะว่าเป็นสินค้าที่จีนเนี่ยผลิตมาขายเฉพาะคนลาวเท่านั้น แล้วก็แบบหัวเราะด้วยนะคะ <laughs> นี่แหละคือความเป็นจริง คือแบบว่าที่จีนเนี่ยเขามีสินค้าที่สำหรับให้พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเอาไปขายนอกประเทศ เอาของราคาถูกที่คนจีนไม่ใช้เนี่ยไปขายที่ประเทศอื่น เพราะว่าคนจีนเขาไม่ซื้อกัน จะเป็นพวกแบบสินค้าเกรด B เกรด C หรือไม่ก็เป็นพวกสินค้าตกเกรดไปเลย ที่แบบผลิตตามโรงงานแล้วก็ไม่เข้ามาตรฐาน แล้วก็ส่งขายในประเทศไม่ได้คือแบบเขาคัดเกรดมาแล้ว ถ้าเกิดเป็นพวกเกรด A แล้วก็ไม่หลงเหลือมาถึงที่นี่หรอก ส่วนคนลาวความสามารถในการซื้อต่ำ ประชาชนลาวซื้อได้แต่ของราคาถูก ซึ่งยังไงก็แล้วแต่แน่นอนแหละว่าคนลาวทั่วไปก็อยากจะได้สินค้าที่มีคุณภาพดีมาใช้ แล้วแบบก็เลยมีความคิดแล้วก็มีจิตใต้สำนึกที่ปลูกฝังกันมาว่าสินค้าประเภทเนี้ย ถ้าเกิดเป็นของถูกก็คือเป็นสินค้าจีนนี่แหละ คนลาวก็เลยถูกปลูกฝังมาแบบนี้ แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยประชาชนคนลาวเราไม่เคยไปสัมผัสเลยนะ ว่าของเกรด เอ เนี่ยมันเป็นยังไง เราก็เลยไม่รู้ แล้วก็มีคนลาวบางคนนะ มาบอกว่าสินค้าไทยของไทยเนี่ยนะ มีคุณภาพดี อาจารย์จะบอกให้ฟังนะ ว่าเป็นยังไงที่เรียกว่าคุณภาพดี แล้วเขาก็พูดต่อนะคะว่าสินค้าไทยหลายๆอย่างเนี่ยก็เป็นสินค้าที่มาจากจีน แต่ว่ามาตีตาเป็นภาษาไทย ทำโลโก้เป็นภาษาอังกฤษ แต่ว่าทำไมถึงคุณภาพดี ลองย้อนไปดูสิ เพราะว่าจีนเนี่ยเขาวิเคราะห์แล้วก็เขาเห็นมาแล้วว่าเศรษฐกิจไทย แล้วก็ความสามารถในการจ่ายเงินของคนไทยเนี่ยมีมากกว่า เพราะว่าประเทศไทยเศรษฐกิจดีมากกว่าในลาว ความสามารถในการซื้อก็เลยมากกว่า เขาก็เลยผลิตสินค้าที่มีคุณภาพดีกว่าที่ส่งมาขายลาวนี่แหละ เพราะฉะนั้นก็เหมือนกับว่าสินค้าที่ขายในเมืองไทยเนี่ยคุณภาพดีกว่าลาว แต่จริงๆเนี่ยก็เป็นสินค้าจีนทั้งนั้น และยังพูดอีกนะคะ สังเกตง่ายๆ ถ้าเกิดไม่เชื่ออาจารย์เนี่ยนะ สังเกตพวกตู้ไฟหรือว่าพวกเครื่องเสียง ส่วนประกอบเนี่ยมาจากจีนทั้งนั้นเลยนะ ลองสังเกตทีสินค้าทุกอย่างเนี่ยที่อยู่ในเมืองไทยเนี่ยถ้าแกะออกมาแล้วก็ แต่ว่าคือคนไทยเนี่ยเขาจะทำเป็นแบรนด์ของเขาเอง ทำกล่องทำแพ็กเกจให้ดูแบบสวยๆงามๆแบบหรูๆเลยนะ แล้วก็มาขายให้กับคนลาว คนลาวเราก็เลยคิดว่าเป็นสินค้าไทย เพราะว่าตีป้ายว่าเป็น Made in Thailand แต่ว่าอุปกรณ์ที่อยู่ข้างในเนี่ยมาจากจีนทั้งนั้นเลย แต่ว่ามาจากจีนที่เป็นสินค้าเกรดดีนะ ก็คือเนี่ยแหละย้อนคิดไป เพราะว่าประเทศไทยเนี่ยเขาเศรษฐกิจดีกว่าลาว คนจีนก็เลยขายของดีให้ เรียกง่ายๆก็คือจีนเนี่ยให้เกรดระดับประเทศไทยเนี่ยดีกว่าประเทศลาว ไทยก็เลยนำมาประกอบแล้วก็นำมาขาย ซึ่งเหมือนกับว่าเป็นสินค้าที่ดีกว่าของลาว ของเนี่ยไม่ได้ผลิตมาจากไทยทุกอย่างเลยนะ ชิ้นส่วนข้างในเนี่ยก็เลยเหมือนกับว่าสินค้าไทยเนี่ยดี คนลาวก็เลยเข้าใจว่าเออสินค้าไทยเนี่ยดี แล้วก็ยังพูดต่อด้วยนะว่าถ้าใครอยากรู้รายละเอียดเนี่ยก็ลองศึกษาดูนะ แม้แต่สินค้าที่ขายอยู่ในสปป.ลาวเนี่ย คนไทยเขายังเข้ามาซื้อเลย แล้วก็เอาไปประกอบมาขายให้ เอามาขายให้กับคนลาวนี่แหละ เข้าใจมะ เนี่ยคือเป็นแบบนี้เลยนะ และเป็นแบบนี้มานานแล้วด้วย ซึ่งคนลาวเนี่ยไม่รู้เลย หลายคนเนี่ยคนลาวไม่รู้ เป็นแบบนี้มาตั้งนานแล้วนะ แต่ว่าในปัจจุบันเนี้ยคนลาวอะสามารถจะสั่งซื้อของจากจีนโดยตรงมาได้แล้ว แล้วก็เอามาขายให้คนลาวกันเอง เนี่ยแบบเนี้ยจะได้เปรียบกว่า ดีกว่าสินค้าที่เป็นของจีนแต่ว่าซื้อผ่านไทย เพราะว่าลาวกับจีนเนี่ยอยู่ใกล้กัน ค่าขนส่งก็เลยถูกกว่า ทั้งเรื่องระบบภาษี ความสัมพันธ์ระหว่างลาวกับจีน และความสัมพันธ์ของจีนกับไทยก็ต่างกัน เพราะฉะนั้นจะเห็นได้เลยนะ ว่าคนลาวเนี่ยมีโอกาสได้เปรียบมากกว่าเยอะ โดยมีหลายคนนะคะเข้ามาแสดงความคิดเห็นค่ะบอกว่าโอ้โหอีตาคนนี้ยังมาเรียกตัวเองว่าอาจารย์ได้อีกเหรอ คือแบบไม่รู้เรื่องเลย การที่จะตีตาสินค้าว่า Made in Thailand หรือว่า Made in China ก็คือจะต้องเป็นสินค้าที่ผลิตขึ้นในประเทศนั้น ความรู้แค่นี้ยังไม่มีเลยและอีกคอมเมนต์หนึ่งนะคะก็บอกว่าโอ้โห นี่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยเหรอเนี่ย คนลาวส่วนใหญ่ที่เขาไปซื้อสินค้าจากฝั่งไทยมาขายในลาว ก็เพราะว่าภาษีเนี่ยถูกกว่าไง บางคนก็ไม่ต้องเสีย เพราะว่าไปหิ้วเองแล้วก็เอามาใช้เลย แสดงว่าคนเนี้ยไม่รู้เรื่องเลยนะ และยังมาเรียกตัวเองว่าอาจารย์อีก บางคอมเมนต์ก็บอกว่า โอ้โห กล้าเรียกตัวเองว่าอาจารย์เนอะ มาบอกว่าราคาถูก ของก๊อป ของจีนที่ส่งไปขายลาวเนี่ย คือของปลอมจ้ะ เขาก๊อปปี้ ก๊อปปี้ทั้งยี่ห้อสินค้า ก๊อปปี้ทั้งรูปลักษณ์ภายนอก ยังจะหาว่าจีนเนี่ยนำเข้าของไทยเป็นสินค้าเกรด เอ ของถูกแล้วก็ดีเนี่ยไม่มีในโลกหรอกนะ บางคอมเมนต์ค่ะก็บอกว่าเท่าที่ฟังไม่น่าจะพูดคำว่าอาจารย์ออกจากปากได้เลยนะ สินค้าไทยที่ดีมีมาตรฐาน มีมอก มีอย ถ้าไม่มีเนี่ยถือว่าเป็นพวกของปลอมแล้วก็ของเลียนแบบ น่าสงสารจังเลย นักศึกษาที่มีอาจารย์แบบนี้ สั่งสอนแบบนี้ไง คนถึงไปไม่ถึงไหน เมื่อไหร่จะออกมาเปิดโลกกว้างสักทีบางคอมเมนต์ค่ะบอกว่าถ้ากล้าเรียกตัวเองว่าอาจารย์รบกวนนะ มาทัศนศึกษาตามนิคมอุตสาหกรรม และก็โรงงานผลิตสินค้าต่างๆในไทยด้วย จะได้เห็นความจริง แล้วก็วิเคราะห์ได้ถูก พอมาดูงานเรียบร้อย แนะนำให้ทำข้อมูลวิเคราะห์ออกมาด้วยนะ แล้วก็ไปนำเสนอเปรียบเทียบ จะได้ไม่ต้องนั่งเทียนคิดไปเอง บางคอมเมนต์ค่ะเขาบอกว่าขนาดเรียกตัวเองว่าเป็นอาจารย์ ยังพูดข้อมูลมั่วๆแบบนี้เลย แล้วประชาชนทั่วไปจะเป็นยังไงเนี่ย แค่นี้ก็เห็นภาพละบางคอมเมนต์ค่ะเขาบอกว่าโรงงานนิคมอุตสาหกรรมในไทยเนี่ยมีเป็นหมื่นเป็นแสนโรงงานผลิตสินค้าได้มากมายหลายอย่าง ลองเปรียบเทียบดูเถอะ โรงงานต่างๆที่อยู่ในลาวเนี่ยเป็นไปตามมาตรฐานหรือเปล่า แล้วก็ได้มีการผ่านการตรวจและคัดกรองคุณภาพบ้างหรือเปล่า สินค้าที่ผลิตได้ออกมาก็แสดงถึงความสามารถแล้วแหละ แค่นี้ไม่ต้องพูดเยอะ